Yeah, you got that yummy, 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 yummy. Yeah, you got.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Aufbareya channel วันนี้สงสัยกันแล้วสิว่าพี่อัฟมาในชุดนี้มาทำอะไร วันนี้พี่อัฟจะมาทำนี่เลย เครปขนมญี่ปุ่นนะคะทำเองก็คือที่ไปซื้อมาจากร้านเจเรง อุปกรณ์นะคะก็จะมีขนมหนึ่งกล่องแล้วก็น้ำเปล่าแล้วก็กรรไกรแล้วก็เตาไมโครเวฟสุดน่ารักที่พี่อัฟไปขอยืมคุณยายมานั่นเอง ไปเราไปเริ่มทำกันเลย วันนี้เรามาเปิดเค้กกันเลย เปิดตามร่องนี้เลย แค่นั้นก็จะได้แบบนี้มาเลย อุ้ยน่ารักมาก อุ้ยเขาบอกว่าอะไร ข้างหน้านี่คืออะไรอ่ะ งงมาก ตัดกันเลยเขาบอกว่าให้ใช้กรรไกรด้วยนะเนี่ย เพื่อนๆมีใครเคยเล่นกันบ้างหรอ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีใครเคยเล่นเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพี่อัพเลย เดี๋ยวพี่อัพจะทำตามด้านหลังนี้เลยเขาก็จะมีบอกไว้อยู่ เอาเป็นแบบ โอ้ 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 โอ้ก็จะมีซองแบบนี้มา ซองแป้งเครปแล้วก็ซองทำสตรอเบอรี่แล้วก็ซองช็อกโกแลตนะคะ จะมี3ซองด้วยกัน แล้วก็จะมีถาดเครปสุด perfect ของเราที่เอาไว้ทำเครปนั่นเอง แล้วก็หลุมสตรอเบอรี่ โอ้มีอันนี้อีก อันนี้น่าจะเป็นวิปปิ้งครีมแล้วก็เป็น banana
Ba ba banana.
แล้วก็มีที่โรยด้วย โอ้ Amazing มากมากก่อนแรกเราก็มาเริ่มตัดกันเลย ใช่แน่หนูมีอันนี้น่ารักมากเลยอะเอาไว้โรย อันนี้คือ banana แล้วก็จะมีอุปกรณ์ซองให้เราไว้บีบแน่ๆเลย
2 ปีเจ้า
โอ้ แล้วก็มีช่องอันนี้ ก่อนแรกเขาบอกว่าให้ตัด อันที่หนึ่งนะคะ เขาก็จะให้ตัดหมดก่อน1 2 3 4 ตัดเป็น4ชิ้น โอเค เรามาเริ่มทำแป้งเค้กกันเลย ตัดก่อน
ให้ผู้ปกครองเป็นคนช่วยนะ ไม่งั้นมันอาจจะโดนมือได้
<laughs> นี่นะคะ ก็จะมีอันนี้เลย แล้วก็จะมีอันนี้ เย้ แล้วก็มีช้อนน่ารักไว้คนด้วยให้ช้อนมาด้วยช้อนน่ารักอ่ะโอเคเรามาเริ่มทำกันเลย ตอนแรกนะคะ ก็ตัดผงถุงแป้งนะคะ อ่านว่าชิชิโนชิโนเตเตบุโกโตโตมอ่านว่าอะไรคะพี่เบนเขาอ่านว่าอะไรคะ ช่างมันดีกว่า ทำตาม ก่อนได้นะคะ ก็ฉีก เราต้องทำให้หมดเลยเพราะว่าลูกค้าเราเยอะมาก นี่ผงก็จะเป็นขาวๆประมาณนี้แทนตึ๊ด เย้เสร็จแล้วนะคะ ก็มาใส่น้ำกันเลย แล้วก็ต้องมีน้ำ กินแบบบานาน่า เขาบอกว่าให้ใส่น้ำ2 ถึง 3อูอาซีดูซีดูซีดูเอดิตา แป้งเครปเริ่มมาแล้ว โอ้เราก็ได้มาแล้วแท้ ก็จะเป็นสีเหลืองๆเหมือนบานาน่าแบบนี้เลย เย้ แล้วเขาก็บอกว่าให้เราทำแป้งเครปนะคะ บนนี้เลยแทนอู้ ก็ งั้นเราแค่ลองสองลูกก่อน แล้วเราก็วางกันแผ่นนี้แล้วเราก็ลองหมุน แทนอู้ <laughs> น่ารักมากเลย
A few moments later.
บุฟบุฟ อุ้ยเติมให้นะคะแม่ค้าไม่งก โอเคค่ะแทนแล้วเราก็เอาไปอบใช่ไหมคะพี่เบน แทนโอ้ได้แล้วนะคะ อุ้ยเหมือนแป้งเป็นแป้งเครปจริงๆเลยอะแข็งมาก แข็งมาก เดี๋ยวต้องใช้ อันนี้แงะ โอเคเดี๋ยวเราทำกันไปเลย3แผ่น ไปเรามาดูตอนเสร็จกันเลย ขั้นตอนที่3เราก็มาทำกล้วยกันเลยเย้ มาดูใกล้ๆเลย ตอนนี้พี่อัพต้องคน banana ก่อนนะคะ เพราะว่ามันยากมากนะทุกคน ดูเหมือนแบบเป็นขนมแบบง่ายๆมังกุฎของเจ้าหญิงอัพกำลังจะ โอเค เราก็จะได้ชิ้นกล้วยกลมๆแบบนี้เลยนะคะ พอกลมๆแล้วหอมมาก เราก็มาตัดถุงอันนี้ที่เขาให้ตัดกล้วย ก็คืออันนี้เลย กรรไกรตัดกันเลย ใช้อันใหญ่ดีกว่า ของเรานี้ ปั้นให้ยาวๆ อันนี้พี่อัพไปเรียนมือติดไปหมดเลย อุ้ย ล่าสุด แทนเคปมือโปรนะคะ พร้อมกับถาดที่เรามาทำซอสสตรอเบอรี่กันเลย ใส่สตรอเบอรี่ลงไป
Split it, 100 racks on me, spin it, babe. Light a match, get lit, babe. That jet set, watch the sunset, kinda. Yeah.
ใส่ผงลงไปเลย ผงนม ใส่น้ำสีฟ้า น้ำเหนียวแล้ว โอเคเรามาใส่ในถุงกันเลย ได้แล้วนะคะ ผงวิปปิ้งครีมของเรา เย้ หมุน แล้วก็วางไว้ก่อน ช็อกโกแลตก็ฉีกใส่ซอง เห็นไหมคะมันก็จะละลาย เราก็มา ใช้อันนี้เทกันเลย ตอนนี้สตรอเบอรี่ของเราก็เซตตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ banana ของเราอยู่บนเขียง แท้ เชฟ ทำไม banana ของพี่อัพมันไม่สวยเหมือนเขาเลยล่ะ หอมมาก อุ้ย
A few moments later.
ก็ได้เคปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำแบบทุลักทุเลมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์พี่อัพด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่อัพเลย เย้ จะขายได้ไหมเนี่ย